พอดีให้ทีมสร้างเพิ่นมาเจาะน้ำบาดาลอยู่สวนอินทผลัมก็เลยเฮ็ด
สิค่ำพุ่นละแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดได้กินสู่พี่น้อง
ลาบ แมนแมนกว่าสิแล้ว เพิ่นว่าคำบ่ละถามเพิ่นแล้วว่ามันคำบ่ละได้งี้รุ่นนึงสิได้ว่าซั่นอันตอนบางๆมันจึงเข้าคิดเข้าเกียร์เพิ่นว่าหั่นตอนหนาเลยมันบ่เข้าคิดเข้าเกียร์ทีมงานแม่ครัว โอ้คักอยู่เด้มื้อนั้น
ก้อย
ตอนที่โคโลกิเลียเด้อพี่น้องเอ้ยซึ่ง
สวัสดีไป สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆจ้า มื้อนี้อยู่สวนอินทผลัมเฮาเด้อจ้า เห็นรถนี่บ่แม่นรถหยังเด้อพี่น้อง เพิ่นสิมาเจาะบาดาลให้ แม่น้องไอ้จ้ะ กำลังหาหม่องตำแหน่งน้ำจ้ะ ก็ ขาดบ่ได้ก็ขอบคุณคุณนิโคเด้อจ้ะ เพิ่นเห็นแม่น้องไอ้บ่มีน้ำใช้ เพิ่นเลยสิว่าสิให้สร้างมาเจาะบาดาลให้ ก็รอลุ้นนำกันจ้ะ ว่ามันสิมีน้ำหรือบ่มีสร้างเพิ่นกำลังหาตำแหน่งว่าหม่องใดสิมีน้ำ หรือบ่มีน้ำ เพิ่นคิดว่าหม่องหันมันสิน่าสิมีน้ำ แม่น้องไอ้ก็เลยว่าเจาะเลยคันหม่องใดมีน้ำจ้ะ
ดีจ้า
แม่ม่วนเฮ็ดหยังนี่
วันนี้สิมาย้ายธรณีสิ เจาะน้ำ
อ๋อก็ต้องย้ายธรณีก่อนแม่นบ่
ย้ายธรณีหมดก่อน
มีหยังแหน่
เจาะน้ำ เจาะน้ำให้ได้น้ำ หลายๆออกหลายๆเด้อ
น้ำหลายๆเด้อพอได้ให้ได้ใส่ได้นั่นมีหยัง
ได้ใช้ได้สอยได้ ใช้ในการเกษตรนี่ล่ะ
<laughs> ได้ปลูกผักปลูกหยังเนาะ
ผักปลูกหยังกินนี่ล่ะ
หมด มีหยังแหน่ล่ะแม่ม่วน
นี่ล่ะกำหมากกอกยาค่ะผ้าหวาน
ผ้าหวานติย้ายธรณี
สีผ้า
ผ้าหวานสีผ้า
หวานสีผ้า นี่ล่ะแน่สิไปใหญ่
ทีมงานสร้างมันกำลังขน พอขนหยังลงจ้ะ
โอ้ยกูตำตัวนี้มันต้องมาตั้ง
เจาะน้ำมองนี่เด้อสิ ใหญ่ใส่สวยออกจากนี้น้ำ ออกหลายๆเด้อได้พุ่งได้ใส่ได้นั่นจะ
ย้ายออกให้เพิ่นแต่บัดนี้
ย้ายออกเพิ่น
ไป ลูกหลานได้น้ำหลายๆเด้
น้ำหลายๆเด้อยับใหญ่ใส่สวยออกให้เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่
อจ้ะแม่น้องน้อยธรณีเอ้ย ให้ลูกหลานได้สร้างได้แปลงได้ ปลูกผักกิน มาเบิ่งให้แหน่บ่าวปุ๋ย
สวัสดีครับ โอ้มองนี่บอกมอง
มอง <laughs> นี่ล่ะมองน้ำหลายพะนะบ่าวปุ๋ยเพิ่นว่า
ลุ่มมองเย็นมองน้ำไหล โอ้พี่บอก
เพิ่นน่ะมองน้ำสิออกหลายเพิ่นว่า มาเบิ่งให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่าวถนอมก็มาเบิ่งซอยพี่น้อง <laughs> มาเบิ่ง
น้องครับกิจการเพิ่น กิจการรุ่งเรือง
มาเบิ่งซอยให้มันหมานน้ำหลายๆเด้อนะ
รุ่นมาสมา
รุ่นกำลังเดินทางมา
ไปกาฬสินธุ์บ่
รอจะก้าวกันไปหาหลานอยู่
ว่าไงว่าไปอาจืออาอาจืออาอยู่หั่น
<laughs> กำลังมาฝ้าวอยู่
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย พอดีให้ทีมสร้างเพิ่นมาเจาะน้ำบาดาลอยู่สวนนินผาลำ แนวใส่สวย
เฮ็ดแนวกินสู่เพิ่นกิน
แมนแมนแมน
พี่น้อง บาดาลก็บ่ทันได้น้ำบ่นั่นดอก
เรื่อย ท่านใดดอกเหลืออีกอยู่ประมาณหลายทอนอยู่
<laughs>
ก็เลยเฮ็ด
สิค่ำพุ่นละแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องกินก่อน
ลาบ แมนแมนกว่าสิแล้ว เนี่ยมันงาม
เนื้องามคัก สิเฮ็ดซอยจุเฮาสิเฮ็ด
ซอยจูน้ำที่เรียกว่าสิลาบละลาบแล้วเราก็คั่วน้ำประมาณนี้ล่ะ
ลาบ เอาเนื้องามคักพี่น้อง นี่ไง
เนี่ยงาม
นี่พี่น้อง งามคัก
ก้อยสู่ทิมไอ้เพิ่นเจาะบาดาล
สิเฮ็ดจนค่ำมับพุ่นละคือ
กิน เพิ่นว่าคำเพิ่นละถามเพิ่นแล้วว่าเพิ่นคำเพิ่นละได้งี้รุ่นนึงสิได้ว่าซั่น
นี่ก็ว่าเป็นตาได้อยู่
แม่น อันนี้ก็หั่นออกมาเป็นชิ้นก่อนจังซี่อั่น ซอยมันจังเฮ็ดง่าย ซอยตัดเส้นโอ้ยเบิ่งเนี่ยงามพี่น้องเอ้ย
งามคักพี่น้อง ทางนี้ ตับ
มีตับมี
นี่
เครื่องใน
เพียเดี๋ยวบางไงจะไปเฮ็ดเพียให้
เอาเจาะเพีย ให้แม่น้องเอาไปอั่น
โอ้เพียให้
เอาเพียไปอูเพียก่อนให้มันสุกๆก่อนจังเอามา นี่
นี่คือซอย เนื้องามคัก
หั่นตอนบางๆมันจึงเข้าพริกเข้าเกียเพิ่นว่าคันหั่นตอนหนาเลยมันบ่เข้าพริกเข้าเกีย
แม่นเดียว หน่อยบางๆเอาไปคนให้มันอ้วนรัวไปน้ำเครื่องจักหน่อยนี่
เฮ็ด เฮ็ด
โอ้ย
แม่นเฮ็ดสุกนำเฮ็ดไอ้ดิบนำล่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเที่ยเพิ่นบ่กินดิบคือหมู่วัยรุ่น
อย่าสั่งลางคนว่าสิบ่กินดิบ
แม่นหาเที่ย
ให้สุกเพื่อเพิ่นนำ
แม่น
เนื้องามคัก ทางนี้ตับ กับจอกจอกมันพะนะพี่น้อง
แม่นดอกจอก30กีบอยู่พี่ แม่น
อันนี้ตับ หวาน เห็ดแก้วน้ำไปละ
เกี่ยวขมว่าติ
แก้วคมๆกับซอยจุ เพียเขาโอ้ให้เรียบร้อยแล้วสุกแล้วลวกให้แล้ว
เพียสุกแต่เก่าก็บ่พลาดนะ
อ๋อ
เฮ็ด
เนื้อก็พร้อม
แจ่วขมๆขึ้นนำเฮ็ดซอยจุแล้วก็เฮ็ดก้อยนำเด้อพี่น้องมื้อนี้
ทั้งก้อยทั้งซอยจุสู่สร้างเพิ่นเฮ็ดกำลังเจาะอยู่เพิ่นว่าเป็นตาคืออยู่ดอกพี่น้อง
ก้อย แม่น เบิ่งทรงว่าติ
ว่าจะได้ใส่อยู่ดอกเพิ่นว่าซั่นถามเพิ่น <laughs> ย้านบ่ได้ใส่แหม
คือบ่ว่าติ
คือบ่ละสร้างซั่นดอก เพิ่นเฮ็ดทั้งคิดนำย้านบ่ได้
จั่งใดน้อว่าติ
เป็นจั่งใดน้อถ้าลุ้นนำกันพุ่นล่ะพี่น้องมื้อแลงพุ่นล่ะ กินข้าวแล้วค่ำๆถ้าลุ้นนำกัน
ค่ำๆละ เพิ่นว่ารอบค่ำหลายสิแล้ววัยรุ่นว่าซั่นเพิ่นว่า
สิได้น้ำหรือบ่ได้น้ำ เตรียมพร้อม โอ้ยเพิ่นเห็นจอบาดาลฟ้ามืดมากคือฝนสิตกแล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาอึดน้ำใส่ที่เพิ่น ได้ยินว่าเจาะบาดาลหาน้ำฟ้าผ่ามืดมัวมา อ๋อ ตกก็ตกมาโลด
ตกมาจอคือเก่าแล้ววะเจ้
ตกมาก็เจาะคือเก่า มีทั้งน้ำจากฟ้าทั้งน้ำบาดาลนี่ก็โอ้ ดีคักแล้วพี่น้อง แม่น้องไอ้สิได้สนุกปลูกจักหน่อย นี่ยังปลูกไว้ก็สิพ่อได้มีน้ำหดมันว่า ขาดบ่ได้ก็ขอบคุณคุณนิโคละ <laughs> มาเจาะบาดาลให้แม่น้องไอ้ว่าแม่น้องไอ้ บ่มีน้ำหดต้นไม้หดผักจ้ะ เอาสิเฮ็ดทั้งซอยจุ แจ่วขมๆ
เรียบร้อยเด้
ทั้งสิก้อยพี่น้อง
ก้อย
พุ่นน่ะ ข้างใน เกลือ
ลงไป
ลงไป
โอ้เสียงเคียงเนี่ยเกลือดังแห้งกันเนาะมื้อนี้เนาะ
แห้งขึ้นแห้งขึ้นแท้เนาะ
นี่มันเพิ่นหิวข้าวแล้ววะเจ้ แต่ว่าเพิ่นว่าอีกหลายเมตรอยู่เด้กว่าสิฮอดถึงบ่อน้ำกว่าสิ
พุ่น น้ำดีๆ
ฮอดเป้าหมายยังสิเป่าให้เบิ่ง
หอมครับพี่น้อง
โอ้
ข้าวคั่ว
ยามหาเที่ยวเพิ่นบ่กินเผ็ดคือวัยรุ่น ชูรส
ลดลงไป
เกียร์ปลาไปโอ้ก้อนนี้ไหม โอ้ก้อนหาเที่ยวเพิ่นว่า
ก่อนใหญ่โพด <laughs> ไปน้องเดินจิ
มันสิไปฮอด2 เดือน น้ำปลานิดหนึ่ง
เข้มเราขึ้นบ่ได้เด้
เมียนเข้มหนูขึ้นบ่ได้เด้ ผู้สุดสารคามเสื้อเถาะ
แซ่บ
เรื่องไร
เนาะ มันแล้วเสียเดียว
เมียน
หอมลงไป
ต้นหอมบางที่กิน
ก้อยพี่น้องก้อยได้บัดนี้
เกินว่าได้ ทีมงานแม่โค
กินก้อย
โอ้ฝากอยู่เด้มื้อนั้น
<laughs>
โอ้ย
เดี๋ยวจะมาจกอีกเนี่ยเด้อดินบ่พอบ่ปะพริกว่า ปะพริกก็เสียมันบ่พอ
เสียจ้อยแล้ว เอ้ย เป็นนุ่มขึ้นหรือไม่ว่า
ได้กินก้อยอ่ะ
เมียน
โอ้หอมข้าวคั่วพริกป่นพี่น้องเอ้ยเป็นแซ่บครับ
เที่ยงก็เลี้ยงเขาเลี้ยงเขาของกินหิวเขาขึ้นกับเฮาดิเตี้ย
<laughs> หิวข้าวตีได้เที่ยงอ่ะ เอ้ยเป็นน่ะ จะแซ่บหอม ได้กินบ่พี่น้องหอมห่วยห่วยอยู่
หอมห่วยๆมึงดู
ข้าวคั่วพริกป่นลงไปนี่ พอซิมไปบัดนี้
หอมห่วยๆวัน
หอม
คากอยู่เด้
หอมครับพี่น้อง <laughs> หอมหอม
ชิมดู
ข้าวคั่วพริกป่นลงไปยังหอมซึม
ตอนที่โคโลกินเลยเด้อพี่น้องเอ้ยจึง
เนี่ย
นั่นมา
ยังยำเต็มปากเต็มคำเพิ่นว่า
เมียน มาได้พี่น้องชิมกันเฮา
พอดีไป
ได้หรอก
เอาสั่งพอดีแล้ว เด็ดแก้ว
เจียวขม
ขมๆกินกับซอยจุจ้ะบัดนี้
ถือว่าข้าวคนยังถือว่าจี
เจ้าเบ้าปุ๋ยกับเบ้าถนอมกับมาส่องเบิ่งอยู่เด้
เจ้
พากันมาเบิ่งนำอยู่
เป็นนี่นัววะจี
เป็นจังใด แต่เสี่ยวเสี่ยว เบ้าถนอมเราก็อยากได้คือกัน
โอ้
ขัวลงไปพี่น้อง
ชิมๆเล็กน้อยยังแซ่บ โอ้ น้ำปลาตาไม่เกียบนี่ว่ามัน ฝาดบ่ได้เด้
ฟองไงขาดบ่ได้ต้องค่อยๆหน่อย เอาไป
กินน้อยๆกัน
<laughs> อย่าเปืนเด้อพี่น้อง โอ้
ขึ้นบ่ได้เด้ว่าติ
<laughs> ขึ้นบ่ได้ หอมครับ
มา ว่ามันข้าวกินแล้วแม่น
หอมอีหลีพี่น้อง ขัวพริกป่นนี่ลงไปห้วย
เสียงจั่วหอมห่วย
จู ตัวกันนะ จู
ชูรสข่อยบ่ทันใส่
เจ้ เอา เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เอาลงไปขาดบ่ได้
ไปบัดนี้
เอาเรียบร้อย
แม่นเอาไปคั่วแล้วก็ได้การตัวเฮา
ขัวก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้อง
หอมห่วยเด้ว่าติ
หอมคือกัน ลาบแล้วก็มาขัว
ผู้เขาเจ้าไอ้ เจ้าบาดาลก็เล่งอยู่พอบนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอยากได้ย่านมันคำก่อน
ย่านว่าคำเพิ่นไป
จะได้กับภาวนาเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าให้เจ้าหน้าก็ดีให้ลูกหลานได้น้ำ ไหล ท่วมทงท่วมท่าเกื้อน ทางเพิ่นทางเกินนี่เปียงไม่แห้งนี่เด้อ
สิพ่อบ่ สิได้ฉลองอุติคณะท่วมลงพี่น้อง
โอ้ยเกื้อน
สิได้ฟ้อนแล้วบ่ติ
รถค่าเทียมมันเป็นคือบ้านหนองอุ้มเจ้าสิฟ้อนบ่
ฟ้อน
ไหล3 มื้อ 3 คืน
ฟ้อน
ท่วมเป็น
พอสิฟ้อนเลยกันได้ขึ้นบ้านน้องอุ้มอ่ะไหลไหลตลอด
แมนเป็น
เห็นว่าบ่ได้อันใส่ใดเลยแม่นบ่
40-50 ไร่นี่ท่วมหมดเลยเด้ปีนั้น้
เอ ยลองมาซั่นล่ะพี่น้อง
เป็นน้ำแร่อย่างดี
สิฟ้อนให้เบิ่ง
เอา
ให้มันมาเถาะ
ถ้าเบิ่งอสมสิได้ฟ้อนบ่พี่น้อง
ฟ้อนผู้เดียวติ
ฟ้อนผู้เดียวนี่ล่ะ
บ่มีหมู่ฟ้อน โอ้ยก็ได้หลายๆจังซั่นสิได้ฟ้อนอีหลีล่ะพี่น้อง้
โอ แม่น พี่น้องบ้านเฮาก็สิได้ใช้เนาะ อยากไปไทมาน้ำย่ำมันแรงก็ให้พี่น้องเฮาได้ใช้น้ำเพิ่นว่า
แม่นใส่ได้อาบยามประปาบ่ไหล
แม่น ได้อาบได้ใช้ แม่น
ก็ได้ใส่ได้อาบเพิ่นว่าได้ออกมาหาตรงหน้า
อันนี้ก็ภาวนาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าให้เจ้าหน้าแม่นางน้อยธรณีก็ให้ พบพ่อน้ำที่พ่อพี่น้องบ้านเฮาได้ใช้หรือว่า ไหลท่วมทงท่วมทาหรือว่าบ่ซั่นก็พ่อได้หดผักมี4 ใบ พ่อได้ใช้ได้ล้างไม้ล้างมือ แม่นพ่อได้ปลูกผัก พ่อได้อยู่ได้กิน อ้าวมันห้ามสุกแล้วบ่บัดนี้
สุกแล้วเด้พี่น้อง
สุกแล้วก็สิไปเอิ้นหมู่
ไปเอิ้น
ทีมสร้างเพิ่นมากินข้าว
พี่น้อง
กำลังเร่งเจาะอยู่ โอ้ยเสียงสนั่นสั่นเทือน ไปกินข้าว ได้เวลาแล้วกินข้าว ปลาล้างไม้ล้างมือมา ได้เวลาแล้ว หัวหน้าใหญ่เพิ่นครับนี่ บอดใหญ่แต่บอดใหญ่อยู่บ้านพุ่นละ ทีมงาน มาเจาะ ปลาล้างไม้ล้างมือกินข้าวก่อนพักเที่ยงไว้ก่อน ให้มันหันใจเนี่ย เออเพิ่นว่า ไปกินข้าวกินน้ำเฮา เดี๋ยวไปรุ่นไปเตรียมผ้าขาวผ้าน้ำไปทาโอ้สายลุยดีพี่น้องเอ้ย ฮะ ไปกินข้าวก่อนเฮา ไปรุ่นเดือนเพิ่นมาแล้วว่าเอ้าหาลงเลยยายรุ่นว่าซั่นเพิ่นว่า
จานเดียวก็พอที่สามคน
แม่นสามคน
สามคนจานเดียวก็พอแล้ว
แม่น โอ้ยยังว่าจะได้ก็ แม่นางน้อยตัวนี้ก็ปล่อยน้ำปล่อยท่าไม้ลูกให้หลานได้ใส่นี่เด้อพอดีหดผักหด มีสีไว้เนี่ยเพิ่นว่า
ปล่อยในเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเนียน หน้ามูนแม่ม่วนพี่น้อง
เอาจะว่าเป็นมื้อนี้สิเท่าคือฝนสิตกนี่วะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ได้พี่หรอก มา
เนาะ เอามาขึ้นมา
ฝนทั้งลมแต่เนาะ
น้ำทิพย์น้ำมัน
เนี่ย
เทวดาก็อยู่หั่นล่ะเพิ่นว่า เอาเรียบร้อยแล้วครับนี่แนวกินมาเด้อมาเด้อ ก้อยซกเล็กพี่น้องเอ้ยพร้อมบักทั่ว โอ้ผักข้างนั่งหญ้าอันนี้ ขัวสุกครับนี่ อันนี้ซอยจุ แก้วกลมๆมาพี่น้องกินข้าวสวยนำกัน ทีมงานบาดาลมื้อนี้จัด สู้กันแมนมากินนำกันเฮามื้อนี้
อืม ครับครับ
เอ้ยคักมันยังเลยเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เอามาเด้อ FC สมองสมบัติแล้วครับมากินข้าว
ไม่นอน
นำทีมงานจอบาดาลโอ้ว่ามันสิคักด้วยแล้วมื้อนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
มาเด้อพี่บ้านเป็นไดเนาะขายบักท่านแล้วไปเนาะ
ท่านมาดู
บักท่านสามรถโอ้มันขายดีเด้ช่วงนี้กำลังเป็นฤดูกาลขายบักท่าน
เจ็บน้ำมาท่าน
แม่นๆเก็บน้ำกับท่านว่า
ไปซื้อหอดสวน
คุยกัน ขันจางเข้มก็บอกนะครับขันจางเข้มก็บอก
พอดีพอดี
ไอ้เที่ยวไว้อ่อนไว้อย่างน้อยล่ะมันจะเงิน
แม่
ถึกใจสุผู้สุคน ขันเข้มแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้เพิ่นว่า ช่วงนี้เพิ่นกำลังเดินเชียงไว้อยู่เพราะว่ามัน ดับบ่ได้นะ เขาจะได้ให้ทีมงาน เพิ่นเจาะบาดาลกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้ลุยต่อ จะได้ก็ ให้โชคให้หมานเด้อมื้อนี้เด้อ ให้พ่อได้หดผักมี4ใบ เอาตามสบายครับมื้อนี้ ช่วงครับ ทีมงานสร้างกำลังกินข้าวครับนี่ เบิ่งภาพรวมของพี่น้องบ้านเฮาบรรยากาศบ้านเฮาคล้ายๆกับคือจังฝนที่ตกนี่ล่ะเนาะ เป็นอึมครึมอึมครึมอยู่ เอาจัด เด้อทีมงานสร้าง แซ่บๆจางเข้มก็ว่ากันไป โอ้ย พี่น้องกำลังล้างถ้วยล้างชามเก็บเมียนมัดทันที โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
จ้าสวัสดีจ้าได้ไปละไปรุ่นน้ำ
ยังบ่ทันได้เด้ทีมงานสร้างเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่มีตัว
เจ้ รอก่อนนั่นว่าเพิ่นเจาะลงไปเรื่อยๆแม่นบ่
แม่น แม่นเจาะลงไปเรื่อยๆเพราะว่าต้องรอเบิ่งว่ามันสิได้บ่ได้ก็ต้องรอลุ้นอยู่เพราะว่า
โอ้รอลุ้น
แม่นเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่
โอ้ยเจ้าที่เจ้าทางให้ได้น้ำแน่เด้อ
โอ้ยขอยหยอดน้ำทิพย์ไปเปิ้น <laughs> จะว่าลืมข้าวบ่ล่ะมีตัว
เจ้ อันเดี๋ยวข่อยลงไปอัน เบิ่งเฝ้าลูกๆเจ้าไว้ให้เด้อ
ไป
หมู่กาแฟหมู่น้ำข้นน้ำเย็นนั่นแม่ตู้มาแต่งานนั่น
งานขาวดำ
ส่งแม่นส่งสการนั่นพ่อใหญ่เฒ่า
นี่เฒ่า
แม่นเอาเดี๋ยวข่อยไปเฝ้าอันกาแฟไปถ่าเด้อหั่น
ไป กันเดี๋ยวก็ไปน้ำก้นดอก
สร้างออดมาไป
กินข้าวแล้วล้างมือกินน้ำแล้วลุยเลยครับพี่น้องนี่ ย่านคำก้อนพะนะ เอาจะได้ก็รอลุ้นน้ำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานสิได้บ่ได้ ครับสู้สู้ครับ
แล้วบัดนี้สิทดลองเป่าน้ำจ้ะ สิรอลุ้นนำกันว่าน้ำสิขึ้นหรือบ่ขึ้น อ้าว สิทดลองเป่าน้ำพุ่นล่ะพี่น้อง เลาว่าคันบ่ได้สิมาแก้ให้ใหม่มันว่าได้อยู่นั่นล่ะ เพิ่นสิให้ได้อยู่ดอก
สิมาแก้หมอง แก้หมองเก่าหมองใหม่
<laughs> ทดลองเป่าเบิ่งก่อน รอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยสิได้น้ำบ่ สร้างเพิ่นว่าแก่นคักแก่นแหน่
ง่ายมันง่ายไปเบิด แต่มันยากมันก็ยากคือยังมีลูกน้อยนี่ล่ะ
<laughs>
<laughs> กับดำหน้าสมัยตะกี้
ติ น้ำสิไปทางใด <laughs> ติ พี่น้อง <laughs> น้ำ ลองน้ำ ขึ้นมาเด้อ นี่แหละพี่น้อง น้ำ เดี๋ยวแก้ใบ เห็นมาหลายๆเด้อ โอ้โห พี่น้อง น้ำบ่ขึ้นเลย จังแล้ว